เสือสมิงเป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อของชาวไทย และชาวกะเหรี่ยงที่เกี่ยวข้องกับป่าและภูตผีวิญญาณสิ่งชั่วร้ายเสือสมิงคือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่อาละวาดกินคนเป็นอาหารเชื่อว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์หรือเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆแล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้นจนกลายเป็นเสือสมิงเสือสมิงโดยปกติจะมีร่างเป็นคนแต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืนและออกหาเหยื่อเมื่อกลายเหยื่อจะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานาเพื่อล่อลวงเช่นแปลงเป็นลูกเมน ยอของเหยื่อหรือแม้กระทั่งแปลงเป็นพระธุดงค์ก็มีในระหว่างเสด็จประพาสต้นในปีพุทธศักราช 2419 ที่ป่าจันทบุรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชนิพนธ์บันทึกถึงความเชื่อเรื่องเสือสมิงของผู้คนที่อาศัยในแถบนี้ความตอนหนึ่งว่าราษฎรชาวเมืองเชื่อถือกลัวเสือสมิงกันมากเล่ากันว่าที่เมืองเขมรมีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้สิทธิ์ได้ลักน้ำมันนั้นทาตัวเข้ากลายเป็นเสือสมิงไปถึงคนพัดเข้ามาในแขวงเมืองจันทบุรีตัวหนึ่งเป็นเสือดุร้ายเที่ยวขบกัดคนตายที่เพลิ้วคนที่ปากจันหนึ่งคนที่ป่าสีเซนคนรวมสคนอาจารย์เที่ยวตามได้บอกชาวบ้านว่าศิษย์3คนลักน้ำมันเสือสมิงทาตัวเข้ากลายเป็นเสือไปทั้ง3คนบิดามารดาของศิษย์นั้นเขาจะเอาลูกของเขาจึงมาเที่ยวตาหาแล้วสั่งไว้ว่าใครพบปะเสือนี้แล้ว ให้เอาไม้คานตีหรือมิฉะนั้นให้เอากะลาครอบรอยเอ ถ้าเสือนั้นก็จะกลับเป็นคนได้แต่วิธีจะแก้นี้ทำได้ก็แต่เมื่อเสือนั้นยังไม่ทันกินคนรังควานทับเสียแล้วถึงจะทำวิธีที่บอกก็ไม่อาจกลับเป็นคนได้ความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเสือสมิงตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลรักษาปกป้องป่าจึงมีความเชื่อและข้อปฏิบัติว่าห้ามล่าสัตว์หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นโป่งซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นที่ชุมนุมของสัตว์ป่ามีผู้ที่เคยพบเห็นเจ้าของโป่งในเวลากลางคืนอ้างว่ามีดวงตาสามดวงตาดาวงที่สามอยู่กลางหน้าผากและเป็นสีเขียวเรืององแสงในความมืดมีเรื่องเล่ากันของชาวกะเหรี่ยงว่าผู้ที่พบเจอกับเสือสมิงมักจะปรากฏเป็นผู้หญิงหรือมีเข้ามาตามถึงในป่าแจ้งว่าลูกป่วยให้กลับบ้านเป็นต้นถ้าลงไปก็จะถูกฆ่าตาย บ้างถึงกับว่าเมื่อมีผู้ไม่ยอมลงไปสักพักก็กลับมาใหม่ พร้อมด้วยคนอีก4คนหามคานใส่ศพของลูก หรือเมียมาก็มีบางคนที่ยิงปืนใส่เช้ามาเมื่อลงจากห้างพบว่ามีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่เพ่นพ่านอยู่บริเวณนั้นโดยเชื่อว่าคน4คนที่เห็นว่าหามคานนั้นคือขาทั้งสี่ข้างของเสือเป็นต้น 3 นอกจากนี้แล้วชาวปากาเกิกหรือกะเหรี่ยงสกอยังเชื่อว่ามีเสือสมิงตนหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำแม่อุสุซึ่งเป็นถ้ำใหญ่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่จังหวัดตากอีกด้วยความเชื่อในวัฒนธรรมอื่นเสือสมิงหรือคนที่กลายร่างเป็นสัตว์ป่าดุร้ายอย่างอื่นในความเชื่อของต่างประเทศต่างวัฒนธรรมมีอยู่ด้วยกันหลากหลายเช่นในทวีปยุโรปยุคกลางเชื่อว่ามนุษย์สามารถกลายร่างเป็นหมาป่าหรือที่เรียกว่ามนุษย์หมาป่าได้ด้วยอำนาจแห่งเวทมนต์โดยเฉพาะในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงหรือแม้กระทั่งกลายร่างเป็นสัตว์ป่าอย่างอื่นเช่นหมีในทวีปอเมริกาเหนือชาวอินเดียนแดงมีความเชื่อเรื่องสกินวอล์กเกอร์ซึ่งคล้ายกับมนุษย์หมาป่าในทวีปยุโรปมาก 5. ในเทพปกรณัมฮินดูของอินเดียมีเรื่องของนรสิงห์ที่พระวิษณุอวตารมาเป็นครึ่งคนครึ่ง สิงโต 6 นอกจากนี้ในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบาเกเนโกะซึ่งคล้ายกับคิตสึเนะปีศาจจิ้งจอก และบาเกดานุกิ ในส่วนของสัตว์ประเภทเสือหรือแมวที่มนุษย์สามารถกลายร่างได้มีทั้งกลายร่างเป็นแมว เสือโคร่ง สิงโต เสือดาว ลิงหรือแม้แต่สัตว์ประเภทเสืออื่น ฮ่าฮ่า